สวัสดีค่ะ ต้อมกินลำมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ต้อมจะชวนมากินน้ำพริกปลาร้า อันนี้แม่ทำให้นะคะทุกคน แล้วก็มีผักลวกเยอะมากเลยนะคะ มีชะอม มีหน่อไม้ต้ม มีผักแคบ ผักตำลึงนะคะทุกคน มีอันนี้อะไรไม่รู้อะ สองอย่าง ต้อมไม่แน่ใจว่าอะไร แล้วก็มีมะระอยู่อันนึง มีไข่ต้ม มีแหนม มีแคบหมู มีเยอะมาก วันนี้จะกินกับข้าวสวยนะคะทุกคน ขออนุญาตใช้มือเด้อทุกคน ล้างมือแล้ว มากินกันเลยค่ะ อันนี้แม่ทำให้หมดเลย แล้วก็แฟนจัดจานให้นะคะทุกคน ใช้มือเด้อวันนี้ เหมาะลำขนาดเลย แซ่บทุกคน แม่ประทีปไปเก็บที่บนดอย หน่อต้มอ่อนๆ เผ็ดเหมือนกันนะ ฝนตกแล้วทุกคน ผักแคบ หรือว่าผักตำลึง ยอดผักตำลึง ทุกคน ดีที่ต้อมกินในร่ม หวานรสเปียะแน่เนาะ ไข่ต้มทุกคน น้ำพริก เอายำตวยกั๋นเลยบ่ ทั้งลูกเลยเนาะ น้ำพริกหมดอะ น้ำพริกหมดทุกคน ฝนเริ่มตกแรงละ น้ำพริกหมดทุกคน กินข้าวกับแหนม <laughs> พริก ทุกคน อยากกินพริกกับแหนม เก็บที่ต้นนะคะ น้องแมว ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย